เอาละครับวันนี้เล่น map One Block โอ้
โอ้ยออกไอ้เหี้ยออก
เล่น map One Block นะครับมาเริ่มกันเลย
เฮ้ยหมู
ไอ้หมูหมูเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
หมู
โอ้ตีนะ
ตกไปแล้ว
แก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 
แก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  เก็บไว้เก็บไว้
ตีต่อบอกต่อบอกก่อนต่อบอกก่อน
ต่อบล็อกต่อบล็อก
โอ้หินนี่เหี้ยหิน
หินเชี่ยได้ไหมเหรอไว้ไม่ไอ้เหี้ย
หินอีหยัง
อุ้ยตก โอ้ย
ก็ตายกันอะ
เหี้ย
ก็ตายแน่ๆย่อดิก็ย่อเอา
เอาเอา กดพลาดกดพลาด ชิตชิต อย่าอย่าอย่าตกอย่าตก
สู้
หืม
เอาเอาต้องไอ้นี่ต่อเลย
หืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยตุกคนตีกูนะ
อย่าอย่าอย่า เอาใครโยนบล็อกทิ้งวะ
ขุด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 
ขุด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 
เอ้าเอ้า
เกะกะไอ้เหี้ยเกะกะ
อย่า
เกือบตกไอ้เหี้ย
เกะกะไอ้เหี้ยเกะกะ
เอ้ย เอาตกซ้ำวะ
อ้า
ไอ้เหี้ยงงเนี่ย
น้องแกอ่ะเออ
ยับออกยับออกทุบไม่ได้ ใครอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 อย่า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 
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่าอย่าตีอย่าตี
อย่าอย่าอย่าตัวบล็อกตัวบล็อก
เอ้ยเอา
เอา
ไอ้กอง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 
โอ้โห เฮ้ย
กอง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 เปิดได้ยัง
เอา
อุ้ยต้นไม้มีต้นไม้แล้ว
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอามาเอามาเอามาของข่อย
โอเคได้ได้หมูแล้ว
โอเคเนื้อเขาเด้งเขาตัวข่อยละ
ต้นไม้แป๊บอย่าบอกอย่าบอก
มันมีอย่างเลย ขุดขุดกล้องเอาไว้ก่อนเอาเอากล้องไว้เอากล้องไว้เอากล้องไว้
ต่อบล็อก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  เดี๋ยวต่อบล็อกก่อนต่อบล็อกก่อน ต่อบล็อกแน่
เอาไปไหมเอี่ยงวะ
ใบไม้ช่างมัน
เอากล้องกล้องกล้อง
กองกองกอง
เอ้ยโอ้ตีหยัง
โอ้สาย
โทษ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 
ไอ้ลงอย่าบอกอย่าบอก
เดี๋ยว เออ เอาเบอร์รี่อ่ะ
ต้นไม้ต้นไม้
ฮะ โอเค
ต้นไม้คือบ่เกิดวะเออนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อบล็อก
จะฝ่าคุณจะฝ่าคุณ สูงทุกอันนี้ล่ะ
ทุบออกเลย
เฮ้ยมึงตอบอกก่อนดิ
ต่อบล็อก ต่อบล็อกบล็อกบ่มี
อ่ะ ได้กล้องละ วางต้นไม้กัน โอ้มึงเกิดเสียด่ากันเหรอ
เอาเขียนอะไรได้บอกว่ากูบ่ได้บอกน้ำเขา
เอ้ยต้นไม้
เฮ้ย
เอ้ย ขุดต้นไม้กันขุดต้นไม้กัน
เออเออ
เดี๋ยวรอ ตีตีกันตกเนาะ
อ่า
เยอะเยอะเยอะพอตีไปไหมให้มันมันดรอปต้นไม้ไม่อีก
อ่า โชคดีปรับของบ่ตก
ตีตีกันตกเนาะ เก็บของเอ้าเห็ดเห็ด
อ๋อไอ้เหี้ยตัวยังนี่ เฮ้ยหัวเห็ดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอ้า
งัวงัวเห็ดงัว อือ
เอา
มันกินกับเขาได้
น้อง
กู เดี๋ยวก่อนกูตีปุ๊บแล้วแล้วไม่เนาะ
เออ
มาคุยเอ้ยหายากเอาซะ
ช่างมันเถอะ
ครับขวานครับขวานกับพัวไก่ไก่ไก่ เอ้ยหมู ออกก่อนดิฟิปออกก่อนดิพี่ขาไก่ เชือด
มึงอย่าขายอย่าเก็บไว้
เรียบร้อยตายแล้วเราเราเนื้ออีหยังกระเด้งเข้าตัวเอ็น นี่โอ
เด้งเขาโตหลาย
เฮ้ยเอา โอ้ย
ของที่กูไม่ได้ของไอ้เหี้ยแม่ง
เออเออเออ ไผตี
เชี่ยกูยังไม่ได้เห็นอย่างมึงเลย
เอา
กูไม่ได้ของน้ำเขาหรอกเอง
โอ้ย
เก็บเก็บ
เอ้ ย
เอาไผเอาเนื้อไป
เนี่ยยังไม่ได้เอาไอ้เหี้ย
เหนื่อยหยัง
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปนึง
เหนื่อยหยังผู้ใดเอาไป
เฮ้ยกองกอง
เอ้าดินอยู่ไหน
กองเอาโดน
เออกองบ่มีเลย
เอาบ่ทันสักที เอาบ่ทันสักที
ต่อบล็อกต่อต่อ
ต่อบอก
เลย
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเลย
ดิต่อบอก ต่อบอกต่อบอก
ต่อมันใหญ่กว่านี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยของคอยของเออเออ
เฮ้ยต้นไม้โอ้เสียดายว่ะ
เอออ่ากอง
ไม
เอากูบ่ได้เอาโอ้
่ ไม่อ่ะ
เอากูได้แอปเปิลกูได้แอปเปิล
ตัวอ๋อเอาต้องบอกดินต่อนะเคยอันนี้
เอาเอาเอาไม้แหมเอาไม้เป็นไปเฮ็ดค่าไปไอ้ไอ้สลับนะ
สแลบ
เออมันค่อยเฮ็ดอันได้หลาย
มัน
ตอนเขาเฮ็ดฟาร์มยังไงเนี่ย
เฮ็ดฟาร์ม
แล้วแล้วก็ปลูกเขาอย่างไง
อุ้ยเกือบตก
ฟาร์มฟาร์ม potato potato
เอาแกไว้ก่อนเก็บแกไว้ไอ้เหี้ยบ่ได้ที่นอนซ้ำย้อนมันผู้ใดจะตีแกลงไป
เออไผว่าตีแก
บอกฟีมึงอะล่ะ
ไผวะ
ตีแกลงไปนะ
เฮ้ยแกะแกะแกะ
เกะกะ
เก็บ
เฮ้ยอย่า
เกะกะ
เมื่อมือใดสิได้หินวะ
เอางัวบัดนี้งัวมา
เชี่ยแกเกือบตก
ครับ pickaxe แมงเลย
บ่ได้มันตั้งกองสี่วะ
ไกลไกลไกล
เคได้แล้ว เชื่อ
ขุดอ้าว
เอางัวอยู่ไหนงัวสิตก
ให้กล่อง
ชั่วแปะเอาโอเคเก็บเก็บเนื้ออหย่างใส่กล่องก่อนเก็บเนื้ออหย่างใส่กล่องก่อน
อ้าวอ้าย มา โดนแย่งอ่ะ
อะไรอย่าง
โอ้
เอ้าเขียนได้แต่กองมา
เออ คอยเนี่ยแหละ
เว้ย
วางแม่งเลย
เอาเอาดินใส่กล่องดิเดี๋ยวกูเอ่อต่อเติมเดี๋ยวกูต่อต่อเติมเอง
ดินดิน เฮ้ยกระดูกว่ะ กระดูกกระดูกกระดูก
กู
ดูก
กูต่อเติมเหมือนสู
กระดูกกระดูกกระดูก
สูพากันนั่นน่ะขุดเลยเด้เดี๋ยวกูต่อเติมเอง
กระดูกกระดูก กระดูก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 
ฟิล์ม มึงเอาดาบในกล่องรอไว้
ฮะอ้าว
เอออย่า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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 นี่ของดี
ของดีบอกเลย
รอรอขาสัตว์เด้อฟิล์มกล่องเอ่อดาบในกล่องรอขาสัตว์
เออได้ได้
ดาบในกล่องอ่ะกล่องกล่องอันกล่องอันนี้แหมกล่องเออ
อ๋อ
เอาดินมาเอาดินใส่กล่องไว้ดินมา
ดินนี่ยัง
อ่ะกู
เอาดินน่ะดินรู้จักดิน
เออกูใส่แล้วกูใส่แล้ว
ดิน
มีจักอันมีอันเดียว
เออแค่เนี้ยใส่กล่องไปแล้ว
มันกูใส่อยู่กูใส่อยู่เป้
ดินไหมกูต้องการดิน
ดิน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 
ไม่แค่นี้เหรอ
อืม
ขุดไปเรื่อยเด้ เอ้ยต้นไม้ได้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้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 
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ดอกต้นไม้ดอก งัวเห็ดอะ
ดิน
น้ำกูน้ำกู
งัวเห็ดอะเฮ้ย
ดิน ดิน
เนี่ย
โอ้ฟิล์มดันกูลงเนาะ
ด้า
เอ้า กูเอ้ากูดันถึงมึงอ่ะ
แม่งเอ้ย ว่าสิกดย่อไว้
ตอนนี้ เราเริ่มมีปัญหาพื้นที่กันแล้วนะครับ
ตีกันเองเหรอ
โอ้ เมื่อกี้อย่างว่าหัวใจ เฮ้ย เอ้าไก่น้อย มีแต่บล็อกดิน
มีดินอยู่เอ่อสี่บล็อกหนึ่ง
ขุดไปเรื่อยๆ
มันฝ่าแจ้งไงเฮีย
มึงจะปรับเลย
บ่ได้ปรับบ่ได้ปรับ
เอ้ยงูเห็ดอีกแล้ว
เอา
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ผสมพันธุ์
เอาไก่ไก่หน่อย
เอ้าเดี๋ยวนะ
ไก่ไก่
คาบวิธีคาบอะไรนั่นจังไหน คาบไปถ้วยไหม
ใช่ไม้
ถวยก็ใส่ไม้ตัว
เดี๋ยวหาก่อน
ไม้สามบล็อก
งัว
งัวเออเอ้ยหิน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 
เอะอะไรเนี่ย อะไร เนี่ยเออมันนับอะไรเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน
ก็ไปแล้วปิดอันอันนั้นบล็อกนะเปลี่ยนบล็อกนะ
เฮ้ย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 เล็ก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 
เล็ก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 เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยเล็ก
เล็กเล็กมีหินบ่พอ
ฮะ
มีหินบ่พอ
มีหินอยู่เท่าไหร่
หินสองบล็อก
โอ้สองเองเหรอ ขุดออกไปก่อนขุดออกไปก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องหาหินต้องหาหิน
บ่มีหินแล้ว
อ้าวสิหายแล้วเออ
ต้องขุดออกเลย
ลงไปซะ
มันเปลี่ยนบล็อกไปนะ
ต้องขุดต้องต้องขุดต้องค่อยเปลี่ยน
มันยัง มันก็เปลี่ยนเป็นอันหินเลยดิ
มันเปลี่ยนเป็นชนิดหินแล้วฮะ
ทุบออกแม่งเลยไอ้เหี้ย
ลองลอง
ทุบทุบทุบออกเลยทุบออกเลย
ลอง ลองยัง
จะเสียดายเถอะ
ขุดขุดออกรถ
ทุบออกเลยทุบออกเลย
อย่าเสียดาย
เสียดายหยังบ่มีอันบ่มีแล้ว
เอองั้นขุดไปเลย
เอาอย่าออกออก กูทุบไป นั่น
ขุด ไป
หนึ่งหัวหนึ่งกู
โคตรเสียดายเลย
มึงมาปะ
อ้าวเจอเจอหินแล้วเจอหินแล้ว
เจอหินแล้วเจอหินแล้วเย้
เอา
นี่
ขุดขุดเอ้ย
เอามาเอาเอาใหม่ไม่กูเด้อ
นี่ ได้ pickaxe หินแล้ว
บ่ฟิล์ม
เดี๋ยวจะครอบถวยนี่ให้
ฟิล์ม
นะ
เอากูกูขอใหม่ซะอุ้ยเกือบตกไอ้เหี้ย
อุ้ยโทษโทษ
มีคาบถวยนี่เด้
โทษโทษ
ฟิล์มกูขอใหม่ซะ ห้องนี้จากโมง
เอ้ยเวลาขาตัวตาย
เอาอย่าเพิ่งไปไม่
ไงออก
กูตาย
เออ
<laughs> ฆาตกรนะ
อ่า
เอ้าของกู ไม่เรียบร้อยเขาจะขายกันเองเหรอที่นี่อย่าอย่า
อืมมัน อย่านะ
อย่าอย่ากวนกูกูวางอันนี้
อย่าเมเตกุนะไซ
มึงเอาไปหยัง สิดันกูนะ
แม่งมันหย่ออยู่มันดันบ่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเอานึกว่าซอมบี้
เออว่ามันเห็นงานอยู่เปียเนาะเว้ยเนาะขยันอยู่เปียขยันอยู่
ตีกูเรียบร้อย
อืม
โอ้บักโง่บอกให้ตีกูได้ดิ
สิกลายเป็นคนดังก็มือนี่แหละ
เฮ้ยดูหัวเปล่า
อ้า
เฮ้ย
อ้า
อาฮิปเปอร์ เอา
ของหล่นหมดเลย
กูเอ้ยแม่ง
เอา
ของอ้า
โอ้โอ้เอียงว่ะโอ้
เหี้ยเอ้ย
creeper ระเบิดเหรอ
creeper
เอา creeper มาจากไหน
มันเกิด
มัน ขุดแล้วมันเกิด
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เหี้ยของหายหมดเลย
ของตก
ไอ้เหี้ยเอ้ยี
เห้ย
ของให้เบิดอันนี้นะน้ำไอ้เหี้ย
creeper มึง มึงอยากสร้างศัตรูกับกูแม่นบ่
อืม
โอ้คิดคิดเบอร์ว่าอีกขาแมง
ของหาย
เอาอันเป๊ะๆมาเอาซุปเอาซุปเอาซุปกูให้ซุป
ถือ สุดยัง
ซุปเห็ดปะ เมตาไก่สกัด
เอาเอาเอาไว้ในนั้นล่ะกูยังไม่หิวอ่ะ
สุเมตาไก่สกัด
ยังยังไม่ได้ได้หิว
ไอ้ที่ว่ามาไอ้ที่ว่านี่วางอยู่นี่สองอัน
เฮ้ยใส่
ตัดต้นไม้ดิตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
เขาโต๊ะไป มันเขาโต๊ะแล้ว
หยังหยัง
ต้นไม้หายต้นหนึ่งไว้อ่ะ
อ๋อ
แวง
เออตัดไปโหลด
อยู่ใน
เว้ย
มึงไปตีมันอันอันอันนั้นมันที่
เป็นหยังคือให้ข่อยมาสองชามอ่ะ
ผลิตอาหารอย่างดีอะ
ไอ้ที่ว่าอันเอานี้มาให้นะพี่แอ๊กเอาเอาพี่แอ๊กนะ
เอาไป พี่อักหยังเล็กหรือไม่
พี่แอ๊ก เอาอันเล็กนะ
อ๋อหินมีหินมา
ป้าเดี๋ยวข่อยขุดเองข่อยขุดเอง
หิน
เขาต้องขุดใกล้ๆห้ามขุดใกล้ เฮ้ยยังนี่
ครับ
เหี้ยเหี้ย
สไปเดอร์แมน
เนี่ยมันคือเป็นหูสั่น
ไปแม่
สไปเดอร์แมน
ลงไปซะ
สไปเดอร์แมน
ลงไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
กูเว้นหมองดินพอมาได้กูอาจจะเอาไว้ปลูกกันเอียงนะ ถ้าผู้ใดปลูกหยังกูเว้นหมองดินให้แล้ว
กูมีดาบอยู่
คอยมีดาบเล็กอ่ะ
ข่อยก็มี ไปออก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 เดี๋ยวข่อยขุดเอง
โอเคโอเคแล้วคอยควรเห็นยังอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอีหยังนี่
เก็บของทุกอย่างไว้ในตู้บ่เฮา
รู้ว่าเอาไม่เอาไม่
ไอ้เหี้ย
เอาของทุกอย่างไว้ในตัวนะ
เอาเอาพี่แอกไม่ไม่คุย เพชร
เดี๋ยวคอยของคอยไก่เต็มตัวแล้ว
เฮ้ยกูเลี้ยใจแล้วกูเลี้ยใจแล้วไอ้เหี้ยกูเลี้ยใจแล้ว
เหลือใจยัง
ซอมบี้มามันเอาเหล็กกู
เอาดาบวะ
นั่นดิไอโอแม่ไม่ด่าไหมโอ้
ไม่หรอก ยืม
เอาดาบนี่เล็กเด้ ของสำคัญนะเจ้าหูบอ
โอ้เหล็กหาเออเออดาบหาง่ายๆดอก
โอ้ยเหี้ยหินเอ้ยดิน ไม่เอาไม่
เอาเฉย
อยากโดนอยากอยากถึกตีบ่ล่ะ
เอา
บ่รู้
อยากถึก
ถึงตีกูลือทิ้งเลยเหรอนี่
<laughs>
เฮ้ยเหี้ย
ป้อมป้อม
มึง
ตีมันลงไปเอาสวย
มึงตาย
ไอ้กูตกเอง
นี่ล่ะศูนย์ ศูนย์
กูรู้ว่าทีระเบิดแม่งกูลงแล้วกู
ลิโอศูนย์ข้างหลายป่าตายแล้ว
น่า
ไอ้เหี้ยแม่งนี่
ผมพิมพ์ตัวไก่
เฮ้ยเล็ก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 ไหน
กูวิวกระโดดล้ม
เฮ้ยอย่า
เอาอีกแล้ว
น่า
เฮ้ยกูตกเหี้ย
ของ
แม
ชื่
่
อ
ไอ้เหี้ย
โอ้ละคงโอ้กูวางเลยเลย
โน
แม่งออกยังไงอ่ะ
แม่งเอ้ย
เกมวันตีนี่วะเนาะเราเป็นอ่ะ
กวนตีนอีหลีแหละ
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเล็ก
ฮะ
หัว
เราบ่มีดินเราพอนะ
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้กอง
ให้กอง
ผมได้เปิดว่าไอ้เหี้ย
ธนู แล้วก็ชุดเกราะมันเป็นของคอย
อ้าวลากกันเข้ากันนะ
อ้าวของข่อยอย่างเดียวเตะออกเซิร์ฟเลย
เออ เฮ้ยอย่าไปตีกู
ฮะ
มึงคุย แม่งกูขุดอันนี้อยู่บักสาด
ว่าจะ ว่าจะเปิดกล้องมา
เปิดกล้องอีหลี
เปิดกล้องให้ดีเปิด
เฮ้ย
เออเอ
กล้องให้ดี
เฮ้ยเฮ้ย
อ
มีแต่คนมีแต่มีแต่คนมีดาบเล็กเถอะวะกูก็บ่มีกูกูก็บ่มีว่ะ
ขาหัวตาย
เฮ้ยของสำคัญน่ะ
ว่าว่าเขาคือสิบ่อันนี้ดอกบ่มีวันหิวนะ
เออมึง
ป้าไป
สิหิวแล้วฆ่ากันนะ
อยากสร้างศัตรูแม่นบ่
อ้าว
ปะไป
อืม
ได้
เรียนปะปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะช้าก่อน
ครับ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 ก่อนก่อนนะครับ
อยากสร้างเออ
อย่าสร้างดิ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 
เออ
เว้ยทีคือ
เออเออ เออ
เออตายไอ้เหี้ยนี่
อ้าวกูลงหลังอะ
เว้ย
อย่านะอย่านะอ้า
กูบ่เกิดเอาอ้าวกูเกิดไปกูก็ตายกูบ่เกิด
อ้า
จะว่าเอาเอียนี่ออฟไลน์เด้
อ้า อ้า อย่านะ อย่าอย่า
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอากูตายไอ้เหี้ย
ดื้ อตัวแตก
เออ
เอาเอาเอา
เอากูตายเหี้ย
อย่า
วันนี้กูกูกูบ่เล่นซะอื่นเนียนน่ะ
เออแนวเองอย่างเลยเหรอ
ป้าไปต่อน้ำมัน ป้าไปป้าไปต่อน้ำปะ
ตอบดิตอบดิตอบดิ
ไปไปปะขอน้ำปะ
งา อ่
ยาม
เฮ้ยคุณเล็กดี
า
ยามยามยาม
เออ ขุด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  ขุดเล็ก
ยาม
ขุดเล็ก
อย่าอย่าตีเอาเอาเอา
เอา
บอกอย่าตีจุงควย
เหี้ยมันเปลืองไว้นี่ไม่ตีห้างเอามันตีกูไว้
เออมันสิห่าง
ว่ากูถือเป็นศัตรูเอ้าหัวหาย
มึง
อ่า
มึงตาย
ไอ้เยอะตีกูเยอะได้
ตายมึงตาย
กูบอกว่าพอแล้วกูบอกว่าพอแล้ว
โอ้ยเหี้ย
พอแล้วไปพอแล้ว
โอเคพอแล้วพอแล้ว
แม่งเอ๋ไปตัวชิบ
ดาบกูนี่ห้างแล้วนี่
ป้าหรือป้าไปทำอะไรมันนี่ป้า
หาย
ขุดขุดขุด
อย่าตีนะซุมควย
เออบ่ตีดอก
สูง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
นอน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 
เฮ้ยเฮ้ย นอน นอนหน่อยนอนหน่อย
นอนเอานอนมาได้เลย
นอนหน่อยเหี้ย เฮ้ยจะไม่งุ้ม
สไปเดอร์แมน เอาตกไปแล้ว
คีเปอร์
ควิปเปอร
เรียบร้อยตายเหี้ย
์
ว้ายเหี้ย
ตายสอง
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย creeper มาอีกเหรอ ไอออกออกไอ้นี่ออก
อ่ะเอาโอเคโอเค
เนี่ยบอกพิมพ์พิมพ์มึงมึงกระโดดลงเหว
อืม
creeper มาอีกอ๋อ
เอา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 โทษโทษโทษ
อ๋อยังกูตาย
โทษโทษตีพลาดตีพลาด
แม่งจากนี่มันสิไงหรอเอ้ยเขาต้องมีอันแนวอันเฮ็ดอันแนวขุดบ่เอาเอาสั่งอ้อมแนวอะไรไหม
ขุดเอียง
เขาก็ขุดเนี่ย
ขุดเอียง
ไอ้เหี้ยแล้ว creeper มามันก็ระเบิดเลยไอ้เหี้ยแล้วมันบ่มันบ่
เอาตัวครับอยู่ไหน
บ่รู้เอากูตก
ระเบิดแล้ว
กูว่ากูตกไอ้เหี้ย
มัน
แล้วมึงอ่ะไปอยู่ของมุมทำไม
มันระเบิดแล้ว
ไปไปไป
ไปใส่
เอาเรื่องบายบายแล้ว
ไปเรียนไง
หมูเฟียไอ้เหี้ย
เอาสิบ่เรียนบ่
ไอ้เหี้ยกำกำมังมวน
บ่ฮู้
กำกำมังมวนแหมเฮ้ยโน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 
นี่นะพ่อ
ไปไปเรียนก่อนไปเรียนก่อน
โน
มึงก็เดินตัว
เอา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 
พุทธเจ้าพุทธ
เอาจักกระตุกจักกระตุกจักกระตุก
ไอ้ไอ้ตี
จักกระตุกจักกระตุก มันจักกระตุก
อ่าตอนนั้นเอออ่ะ
โอ้ยหนีอ่ะ
ตายแล้วมึง
จักกระตุก
จริงจริงจริง
อ้าข่อยบ่แม่นคนต
จริงจริงจริงี จริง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 
ข้อยบ่แม่นคนอ้
จริง
อย่ายึกขากันดิ
า
เฮ้ยโนโนยาเหรอ
อ๋อ
ไอ้ตัวโน้ตอ้
จริง
มึงเรียบร้อยลงไปแล้ว
า
จริงเอ้า
แลนลงเอง
กูโดนกดลงมาได้ไอ้เหี้ย
แม่ง แม่งแลนต้องตายเองเนาะ
กูว่าได้เห็นเด้อ
แม่ง ไอ้ตายมึงตาย
เออ เอออย่าเออ ได้ Come on come on come on baby
ไปกันดิ
Come on come on come on
come on เออ
ปะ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 
ก็
เบิ่งกูต่อให้ไอ้เหี้ย
มึงก็บ่สอบเนาะ
กูสอบให้
อืม เฮ
มาเร็ว
้ มานี่
ไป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 ออกกันมา
มึงตาย มาพักก่อนพักก่อนไปเรียนไปเรียน
กูบ่เรียนหรือกูบ่เรียนกูขายอย่างเดียวกูบ่เรียนกูบ่เรียน
เอ้ย
เอายาเดี๋ยวก่อนกูกำลังสร้างห้องเรา
เรียน
ตายแล้ว
เรียนบอกให้เรียนบอกให้เรียน
เหี้ย กูตีกูเองเกือบตายเหี้ย
อาจารย์สิดา
บ่ได้เหี้ยกู
ปาไปไหมนี่
กูเด้งกูใช้อย่างเดียวอะตอนนี้กูใช้อย่างเดียวกูใช้อย่างเดียว
อ่า อ่า
ไอ้ริวไปไหนวะ
กูกำลังหาอยู่ตีกูลงกูมางทิ้งเบิดได้แล้วดิ
เอออ่า เออ มาสอบทางนี้ไหมอ่า
กำลังสม
มาส่งทางคุดนะ เป็นวันบล็อกที่โคตรโคตรโคตรยุ่งเหยิงอ่ะ
แม่งโคตรเถื่อนเลย
เออ
เออโคตร
ตาย
ดัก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 
เถื่อน
เออ
ดักเลย
เอา
วันบล็อกโคตรเถื่อนนะครับ
เฮ้ยโอ้ยงวดตาย
อาหารทันทีมึงไปแล้ว
อาหาร อาหารที่เดียวติดตายไปแล้ว
โอ้ยกูประทัน
ป๋า
ไอเฮียเฮีย
ไปเลยปะ
ไง
ไปกินน้ำมานี่
ฮะ
ไปเอาน้ำมา
โอ้โห
มึงอ่
ไปซุนี่
โอ้ยน้า
า
มันไปบ
คุณวะ
ไอ่เฮียเฮียเฮีย
ไปอยู่เหรอ
เอาปะ
ไปใส่
ดินอยู่หม้องใดนี่เอาเอาตีกูอีหยังกูลงเลย
อ่ามึง มึงมึงมึง
ตัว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 
อ่า
ไอ้ริวตายอะไรเหี้ย
มึงเดินมึง
เฮ้ยตัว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่อีหยัง
อย่าเลย
ไปอย่าตีกูเดียว
กูดอกกูดอกเอ้ยพอก่อน
อ่า
ไอ้บุกเบ้คุดนั่นน่ะโอ
อ่า
เอา
้
ขุดเพชรเพชร
เพชร
เฮ้ยเพี้ยนเหี้ย
เพชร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 
ไอ้เหี้ย
กูเป็นกู
เพชร เพชรเพชรเพชร
เออ
ไม่กูไม่ได้พี่แอกเล็กก็พี่แอกเล็ก
เพชรเพชร เล็กเล็กเล็ก
เอาเล็กวะเฮ้ยเล็กเล็กกูไม่ซีเล็กกูไม่ซี
ขุดขุดไปขุดไป
บ่มีสิครับ
ไปเผาก่อนเผาก่อน
เออเผา
ตาย
เผา
บอกเขากูขุดได้กู
อย่า
อย่าอย่าเหี้ย
มันเผากันจิ
มีหินกี่อันมีหินกี่อัน
กลัว กลัว กลัวอยู่ไหมอีหยังวะเหี้ยกูขุดไปดิ
ไม่กูไม่ได้
มีหินกี่อันโอเค
ไอ้เหี้ยได้เผาแน่เลย
เผาเผา
แมงมาเผาก่อนมันจะเอาไปฆ่าไปคุณเลยนะ
เวลาเพชรมาสู้ก้อย
กูมากันกี่ กูเผากูขุดเลย
โอ้โหกูขุดเลย
แมงตี
ปะ
กูเผาได้กูขุดเลยไป
ได้รักของกันเด้อเล็กกันนะ
โอ้กูยังไม่ได้เลยพี่เหล็กจะก่อนเลย
Diamond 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 diamond
เพื่อน กูไม่เชื่อใหม่เนี่ย
ไป
I want the diamond
ไปเพชรจะเข้ากันเฮ้ยกูยังเขายาว
กูหิวน้ำวีตายหิวน้ำสัส
กูขุดเด้อกู
กูหัวร้อนสู้เหี่ยวก้อนแห้งตายไปแล้ว
กูอยากเรียนว่ะ
เอออีหลีเนาะ ว่าบ่
โดดปะอังกฤษไหม
ไปกินน้ำ
แถมเขียนอะไรเนี่ย
ขุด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 
ไป น้ำปะ
นั่นแหละ
กูว่าถึงเช็คโดดเราดิ
เออถูกถูกเช็ดโดเออ
กูบอกว่าเอามาเอามาเอามา
อ่า
เอามาไอ้รัวมา
ก็ บอกดีๆก็ได้อ่ะ
เอามาเอามา
เพชรอยู่ไหน
เอาไป
เพชรอยู่ไหน
เออ
เพชรอะกูเห็นบักสัตว์เอามาเลย
อยู่ นั่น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 เออ
ลักเล็กลักเล็กเอ้ยลักเพชรลักเพชร
ขาปวดเลย
เอากูวางทิ้งนะไอ้โห
เอาไว้ไหนดีเอาไว้ไหนดี
ในกล่องในกล่องในกล่อง
เอาไปในกล้องเอาไปในกล้อง
เอาไว้ในกล่องเออใส่คีเปิร์มาดิ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปในตัว
ไว้ในโต๊ะไว้ในโต๊ะ
อ๋อเอาไว้โต๊ะไว้โต๊ะ
มีมีเจ้าก้อนมีเจ้าก้อน
มีก่อนหนึ่งไหม
เพจของกูเพจ
น่าคุณปิดบล็อกอ่ะ
กูอันไหนนี่กูพูดเลยดิ
เอออันไหนนี่
เออ
เอา
อันไหนนี่
ว้าว
อันนี้ติ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อันนี้นี่
เนี่ย
เออ
อันบล็อกหยาบล็อกหยา
อันนั้นแหละ
เฮ้ยถอยดิ
เดี๋ยว ใครไฟขุดไฟไฟขุดท็อตไฟขุดท็อตขุดไฟหยังล่ะเออไฟมันขุดบ่ได้ อ๋อ
เอ๊ะอันไหนนี่
อันนี้
เฮ้ยออกดิ
เนี่ย
ออกก่อนดิกูอยู่ว่างเหรอ
เออ
อ้าวอ้าวพี่
อื
แล้วกูจะได้หูว่ามันอันบอกไหนอีอ่ะ
ม ขุดขุดขุดเอ
เฮ้ยออกไปดิ
เออ
อ
เหี้ย ขาแม่งหรือเปล่า
เออ
มันแม่งตายเลย
เอาอย่า
เออ
ฟันแม่งตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู
ได้
กูมีดาบเหล็กซื่อๆ
ยา
ไปเขาขายหรือเปล่าเขา
โคตรเถื่อน
มีขายดีเหรอ
ไปคุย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 
เอาหินหิน
มาตอกสดๆก็อ้ายบ่
กูตอกวีตอกแมงอ่ะ
เฮ้ยเหล็กก้อนเดียว
เฮ้ยซอมบี้มา
เฮ้ยซอมบี้
ขามัน จวกมันจวกมัน
ซอมบี้
เหี้ยกูคือบ่มีดาบอยู่ผู้เดียวอะ
ไปบนอยู่ แค่แล้วบ้าบ้าแค่
มึงมีดาบอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืมกาก
ไอ้โยมี
ตั้งเดี๋ยวน้องปะพากูพาไปเด็ดกองน้ำ
มันกาก
เว้ย
แอบซูซอรี่อะไร
ตายซะ
คิปเปอร์คิปเปอร์
ฮะฮะ
มึงกรอกน้ำอยู่
หยอกหยอก หัวหัวเก็บไว้เก็บไว้
หัว เก็บไว้โรตีเฮ็ดหยังอะ เอา
คิปเปอร์มาแลนเลยดู
โอเคโอเค
เฮ้ย
ซอมบี้
ไอ้ดูล็อกล็อกเก็บบอกเดี๋ยวผมพูดให้
โอเค ขุดเลยขุดเลย
อย่าอย่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวคิปเปอร์มา บรูอังกฤษนะวะ อย่าบอกอย่าบอก เฮ้ย
เก็บ เก็บ
เฮ้ย
เก็
ว่าคุยเอ้ย
บ
แม่งคิปเปอร์มาไอ้เหี้ย
เอากล่องไว้ไกลๆดีกว่าว่ะ
ไอ้นี่แหละไอ้เหี้ย ไอ้ไม้เหลียวไอ้เหลียว
เออ มาเอากล่องมา ในกล่องมียังอะ ขุดมาขุดมา
ไอ้เรียกว่าพุทธ
เออ
เอากล้องนี้เหรอธนู
ธนู
ผมผมผมขออ่านชุดก่อนเลย
โอเค ค่อยค่อยมีชุดเกราะอยู่แล้วแล้วมันก็โคตรจะเท่
ขุดกล้องขุดกล้อง
โอเคโอเคขุดเลยขุด
เอาเราผมให้พี่แดงเอา
บ่ต้องบ่ต้อง
หินหินหิน
บ่เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเอง
โอเค
รอเก็บรอเก็บเอา creeper ไหม
อืม creeper
เฮ้ย
creeper มึงตาย
อายุเกิดแล่นแล่นหนีเลยบ่บ่ต้องตี
เอาเอา
มันมาเนาะ
โอเคสร้างกล่องไว้ไกลๆสร้างไว้
ดาวเลยเดี๋ยวนี้เฮ้ย
มองนี้
เอ้ามันคือเอานิ้วระเบิดได้ปะ
อิหยัง
ผมอยู่ไกลอยู่ดิ
โอ้ my god
ไอ้โย
เออ
ผมผมอยู่ไกลอยู่เลยมันระเบิดได้ปะ
บ่ฮู้
เบลล็อกปะ
เบดล็อกต้องรอสามสิบวิ
ว้า
ใกล้เปลี่ยนเฟสมันสิเปลี่ยนเป็นเฟสของอิหยังก็บ่ฮู้ เผาเหล็ก เผาสแลบ มาปึ๊บ วางไว้ ตรงนี้ อันมากี่นาทีโอ้ยี่สิบสามนาที ว้าได้คลิปยาวแบบ
ตีขึ้นสูงๆนะ
โอเคโอเค
ผมอยู่ถุงเราก่อนฟันเลย
What the hell คอยซิตีจังใดล่ะที่นี่
เก็บบ่ได้ปะนี่
มันเก็บบ่ได้อ่ะ เฮ้ยเก็บได้อยู่เก็บได้อยู่
สวยสวยสวย
เป็นไงเว้ยขากูเอาขากูเอา
แม่งเบิ่งกัน creeper วะสามรอบน้องมา
เอานาน เอาเปลี่ยนอันนี้แล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว
เอามันคือเป็นซี่
เอากูนะเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปกัน creeper นี่
แมน
ที่เปิดมันระเบิดอีกเหรอ
เออระเบิดแรงไรเนาะแม่งทำให้รู้เพียง
ระเบิดแบบตึงๆเลย
สามรอบติดน้องมา
แม่นของหายหมด
เออกูป้าสามรอบติดเนาะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหายไปเลยต้นไม้ล่ะต้นไม้ก็บ่เหลือหรอ
อยู่ในตัวข่อยสี่สี่อัน
เอามาปลูกเอามาปลูกแล้ว
ปลูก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 
เดี๋ยวมันก็
ปลูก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 
กูขึ้นไป กูขึ้นไปหามันหน่อย
ปลูกต้นไม้
ขุดบ่ได้
แล้วก็เก็บ
ขุดบ่ได้ไอ้เหี้ย
เก็บของ เอ๊ะเนื้อเอามาเผาดีกว่า
กูว่าเออไม่ดีดอกกูคุ้นเลยเลย
มันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์อยู่
อิหยัง
รีบตอบไหมรีบตอบแชทไหม
ตอบแชทตอบแชท
เอากูบ่อยาก creeper แล้วไอ้เหี้ยยิงให้แล้วกูกูเลย
โอเค
โอ้ยอีอแล้วสวย
เรื่องใดก็ได้เรื่องของกูซะละ
<laughs>
กูขากบตายอะไรเหี้ย
ฮะอ่าคือโบเก็บไว้อ่ะมันน่ารัก
กบนี่ เฮ้ยน่ารักพะนะ
ขายอย่างนะ มึงขากบเหรอ
เออ
กบ
นี่ก็ ขั้นสาม
ห้อง
นี่แน่
นี่แน่นี่แน่
มึงตาย
เอา
อ๋อ นี่บล็อกใหม่นี่หว่า เป็นบล็อกเออ
ส่วนไหนเนี่ยเดี๋ยวกูกูขึ้นไปวะ
เป็นบล็อกดินเหนียว
เบิ่งก่อนว่าสิโดดบ่
มันคือบล็อกดินเหนียว
มันโดดบ่
อืมเอาได้แล้ว มีขาดอ๋อเอาแสงแสงแสง
บ่บ่โดดเด้
กบมีแสงเมื่อกี้นี่
กูมีใจเจียเลย
เออ
มันเป็น
แสงดิ
อันบอกไอ้เหี้ยเก็บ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 
บล็อก บล็อก มันเป็นบล็อกที่กบ เมื่อกบกินไอ้สลามแมกมาเข้าไป มันซี drop ออกมา
วางเป็นเลือดแสงไว้
นี่แน่
เอาตัวตุ้มคุยอะไร
แน่ผมเป็นหยังวางใหม่ได้
กอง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 เฮ้ยเพชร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 
ได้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  ได้เพชร
ในตัวกู
เพชร
โอ้ขึ้นบ่ได้
เพชร I want the diamond
นี่นี่นี่สองสอง diamond นี่
I want the diamond
นี่แม่นี่
ฮะ
diamond สองอัน
diamond diamond ถือ ถือ ถือ
โอ้กูบ่มีหยังเลยโอ้ออกเนี่ยกูขอขอไปเบิ่งน้ำนี้
เออ มันหมดแล้ว
รีบตอบกูดิเร็วแม่งตอบสายเหี้ย
เอ๊ะมันเปลืองใหม่วะเอามาเฮ็ดสิไหม
เออ
เนี่ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทุบบอกเอาบุกเลยขอไปเนี่ย
นี่นะ
เรียบร้อย
นี่
ไม่นี่ยา
กูบอยออกมากูบอยออกมา
อ่า
อ๋อไอ้บอก เฮ้ยเพชรเดียว
เด้
สามเม็ดไอ้เหี้ยท้องน้ำ
ขอทองนะขอทองนะ
อ๋อในกล่องในกล่อง
ทองทองทองเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อะไรอ่ะ
เอียง
มันคืออะไร
ใส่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 
นี่ไหม
โน่เอ้ย
ไหนไหน
เอ้ยอ๋อพี่พี่เจท้อง
ไหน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 
พี่เจท้อง
อันอันนี้คือหยัง
ขอเบิ่ง อ๋อต้นไอ้ต้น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 นี้อย่างวะที่มันอยู่ในป่าโกงกางอ่ะ
ต้นไผ่ ต้นไผ่
บ่แม่นบ่แม่นมันอยู่ในป่าโกงกางอ่ะ
อันไหน ต้นเชียงเนี่ยเดี๋ยวปลูกเลย
ต้นต้นนี้อย่างว่าลืมชื่อ
ไหน
นี่นี่
ต้นที่มันอยู่ในป่าโกงกางอ่ะ
ไหน
นี่ไง
ต้นไผ่เหี้ย
บ่แม่น <laughs> ต้นไผ่มันบ่ได้อยู่
อ๋อต้น
มันบ่ได้อยู่ในป่าโกงกาง
ต้นอ่อนต้นอ่อนต้นอ่อน ต้นอ่อน
มันอยู่ในป่าไผ่
เอากบอีกแล้ว
เปรี้ยว อ๋อขามนี้
ต้นอ่อนนี้อย่าง
เปรี้ยวออกก็กูขุดปะ
ต้นขิงหัก
เอ้ยกบออกไอ้กบออกสวยสวยสวย
กบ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 
หญิงขาด
นี่มันคืออะไร
เฮ้ยมันกระโดด <laughs> กระโดดโคตรสูงเลย กบกบ
อ๋อกินพื้นฐานแล้วมันอยู่ไหน
เอาทุเรียนออกฮอตสปอร์ตกูฮ้อน
อังกฤษพื้นฐานอยู่ห้องกระจก
ฮอตฮอตสปอร์ตกูฮ้อน
อังกฤษพื้นฐานอยู่ห้องกระจก
ทุเรียนออกไปเนาะ ฮอตสปอร์ตกูฮ้อน
บ่ เฮ้ย
ฮอตฮอตสปอร์ตกูฮ้อนมันดับเอง
อ้าวอ้าว
กบ